มีความละเอียดสูงนะ
ครับ
เนื้อดินเกาลินเนี่ยมีความละเอียดสูงและมีการแพร่หลายและใช้กันในยุคของ ตั้งแต่รัชกาลที่ 3 จนถึงต้นรัชกาลที่ 5 มีการใช้เนื้อดินประเภทนี้ในการสร้างพระเครื่อง และนิยมการสร้างพระเครื่องในชุดพระสายวังมากมายมหาศาลทุกแบบทุกทรงทุกพิมพ์ และอีกส่วนในการพิจารณาหรือว่าบ่งชี้ถึงความมีอายุก็คือผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตพวกนี้เราทำขึ้นมาไม่ได้ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเรามองไม่เห็นเลยนะครับถ้าเรามองด้วยตาเปล่าก็จะเป็นลักษณะของพระที่มีการเหี่ยวย่นเฉยๆนะแล้วก็มีการเสื่อมสภาพของ ถ้าคนดูแบบอคติเลยนะ เอาสีอะไรมาทาหรือเปล่านะเอาสีอะไรมาทาหรือเปล่าทำให้เกิดวรรณะที่แปลกๆตา อันนี้คือมุมของความเหี่ยวย่นของรักนะครับ รักมีวรรณะที่ เหี่ยวย่นเหมือนกับเปลือกต้นไม้ วิธีการสังเกตอายุของพระเนี่ยเราดูจากการเหี่ยวย่นของวัสดุที่นำมาทำพระนะครับ แล้วก็เป็นองค์ประกอบในส่วนหนึ่งในการพิจารณาพระ ไม่ใช่เราจะเอาแค่พิมพ์ทรงมาเป็นตัวตัดสิน ซึ่งพิมพ์ทรงนั้นเราไม่สามารถที่จะตัดสินให้เกิดก็เรียกว่าเกิดความเข้าใจในรูปลักษณ์ของเขา เพราะเราเกิดทุกคนเราเกิดไม่ทันครับเราเกิดไม่ทันแต่เนื้อหาพระเนี่ยเราสามารถพิสูจน์ได้ นะครับ เนี่ยนี่คือการงอกของแคลไซต์ที่งอกมาจากข้างใน แคลเซียมคาร์บอเนตที่งอกมาจากข้างใน และการเหี่ยวย่นเนี่ยแห้งเป็นธรรมชาติ อันนี้ก็ทันยุคเช่นเดียวกันนะ นี่เป็นพิมพ์พระผักกาด ค่อยๆดูกันครับ เห็นไหมมีการเหี่ยวย่นของคราบลักคราบชาติ ลักชาติพวกนี้มันมีการสิ้นสุดการนำเข้าเมื่อต้นรัชกาลที่ 5 มันจบข้อมูลตรงที่ว่าเราจะไปเอาสีอะไรมาทาหรือว่าลักมาทาให้เกิดเป็นวรรณะที่สีเดียวกันกับลักชาติเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว 150 ปีที่แล้วนะ กระบวนการของการเหี่ยวย่นการแห้งเกิดขึ้น มีมวลสารที่ผสมอยู่ในเนื้อผ้าค่อนข้างที่จะ เป็นความละเอียด เป็นกรรมวิธีการสร้างที่เกิดขึ้นโดยกลุ่มของวังหน้านะครับ เราเห็นสนิมทองใช่ไหมครับเนี่ยสนิมทองเป็นเหมือนกันเพราะทองมันเป็นทองยุคเดียวกันคือทองยุครัตนะ นะครับเนื้อพระมีการเหี่ยวย่นแล้วก็ การเหี่ยวย่นของ ชาติก็เหี่ยวย่นไปตามเนื้อหาของพระแห้ง ความทันยุคที่เกิดขึ้นจากเนื้อพระนะครับ องค์ต่อมาอันนี้ไฮไลท์ ชอบมากเลยสิ่งนี้ หยุดดูช้าๆนะครับเราเห็นผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตที่อยู่ข้างในไหมนะครับนี่คือการงอกของแคลเซียมคาร์บอเนตที่อยู่ข้างในแต่นี่เขาผุดออกมาไม่ได้เพราะว่าเขามีน้ำเคลือบอยู่ น้ำเคลือบของในการทำเครื่องกังไส มันจะเคลือบเอาไว้เป็นน้ำเคลือบบางๆนะครับเป็นน้ำเคลือบบางๆที่เกาะอยู่บนเนื้อพระ ทำให้เกิดร่องเขาเรียกว่าร่องรอย ของการปิหรือว่าการมีรูผุดออกมาไม่ได้ทำให้ คาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าแคลเซียมนั้นไม่สามารถรวมตัวกันหยุดจากด้านในสู่ด้านนอกได้ นะครับมีฟอง bubble พวกนี้เป็นเรื่องปกติครับเป็นเรื่องปกติของการที่พวกนี้เป็นเราบอกให้รู้ว่ามันไม่ใช่อัญมณีหรือว่าพลอยหรือว่ากระจกเป็นการเคลือบเอาไว้เป็นเครื่องเคลือบ ตรงนี้เราบอกให้สรุปง่ายๆเลยว่ามันมี รอยแยะหรือว่ารอยแตกของพระ รอยปีของคราบน้ำเคลือบครับพอคราบน้ำเคลือบมันปีแล้วเนี่ยแคลไซต์เขาก็จะมีหน้าที่ที่จะออกมาข้างนอกเพราะว่า คาร์บอนไดออกไซด์หารูออกอยู่ พอรูออกของเขาเนี่ยมันมารวมตัวกับแคลเซียมที่อยู่ในองค์พระ ทำปฏิกิริยาเคมีทำให้เกิดการตกผลึก อันนี้ก็เป็นแผ่นทองโบราณแผ่นทองยุครัตนะนะครับจะเป็นสีส้มละเพราะว่าวันนะของเขาเป็นวันนะที่เกิดเขาเรียกว่าเกิดออกไซด์ในตัวเองเกิดออกไซด์ในตัวเองความเหี่ยวย่นเป็นมิติของเปลือกไม้ที่แห้งไปตามกาลเวลา ไม่ใช่ทองรุ่นใหม่ถ้าเป็นทองรุ่นใหม่นั้นจะเกิดความแวววาวอยู่ในตัวเอง นะครับ ทองเหี่ยวย่นเลยเหี่ยวย่นแล้วก็มีผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตนั้นเกิดขึ้น เพราะมีร่องรอยของรูหรือว่ารอยพับของเนื้อพระของเนื้อทองที่เกิดการปิ เกิดการแยกตัวออก นะครับมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพถึงบอกถึงความเก่าแล้วก็แท้ทันยุคโดยอัตโนมัติ
อาจารย์ไอ้เหลืองๆนั่นทองคำอะไร
ครับ ทองคำโบราณนะครับทองคำโบราณ
น้ำทองเหรอ
เป็นทองคำเปลวครับเป็นทองคำเปลว เป็นการลงทองคำเปลวแบบยุครัตนะ
ครับ
นะครับ ทองคำเปลวที่แบบยุครัตนะที่ลงเอาไว้มีอายุแล้ว
ครับ
ลงต่อมา
อ่า
นะครับ
ตรงนี้นะอาจารย์ตรงเนี้ย
เนี่ยตรงนี้
ครับ
องค์ใหญ่ซูมยาก เห็นไหมครับตรงนี้คือการผุดของแคลเซียมคาร์บอเนตที่ผุดมาจากเนื้อพระ มันเป็นกระบวนการที่ธรรมชาติสร้างขึ้น เป็นกระบวนการของเป็นวิธีการวิเคราะห์โดยการใช้หลักกายภาพเป็นหลัก ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแล้วเนี่ยโอกาสที่ จะพลาดหรือว่าเปลี่ยนมุมเป็นเรื่องอย่างอื่นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะ ไปบอกหรือว่าไปปรามาสในสิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าการใช่นั้นเป็นการใช่ด้วยรูปลักษณ์ที่เรามองเห็นสัมผัสได้ด้วยอะไรครับสัมผัสได้ด้วยตา การสัมผัสไม่จำเป็นเราต้องไปสัมผัสด้วยมือเราสัมผัสด้วยตาของเราได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่เรามองเห็นจะสามารถตอบโจทย์หรือว่ามองเห็นได้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีอายุหรือว่าเก่าจริงไหม
ครับ